สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูฟุกก็จะมาอธิบายนะคะในเรื่อง ในวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยสปสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะเราเรียนในเรื่องของ เอ่อ ความการทำงานบ้านหรือการทำความสะอาดบ้านไปแล้วนะคะเราก็จะรู้ในเรื่องของการใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวไม้กวาดดอกหญ้าที่ตักผงมีถังขยะไม้ปัดขนไก่พวกนี้เรารู้ไปแล้วคราวนี้มาถึงสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเอ่อมา มันก็เป็นงานบ้านเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันเป็นขั้นตอนในการล้างจานนะคะขั้นตอนในการล้างจานเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวคราวนี้ก่อนที่เราจะไปรู้ขั้นตอนเนี่ยมันก็ต้องมารู้วิธีมันต้องมารู้วัสดุอุปกรณ์ใช่ไหมคะที่ใช้ในการล้าง นะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารเนี่ยไอจอจานช้อนชามถ้วยแก้วต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็จะได้มารู้ว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างบ้านนักเรียนมีไหมนะคะคราวนี้ มีแบบมีแบบในหนังสือหรือเปล่ามีแบบในใบความรู้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะที่ที่เราดูเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันนะคะ ครูฟุกว่านักเรียนน่าจะเคยเห็นกันบ้างแหละแผ่นขัดนะคะแผ่นขัดเนี่ย เอ่อหรือที่ที่บ้านเราเนี่ยอาจจะเรียกว่าสกอตไบรท์ใช่ไหมคะแล้วก็ฟองน้ำแต่บางที่เนี่ยมันก็จะมีทั้งฟองน้ำแล้วก็สกอตไบรท์อยู่ในแผ่นเดียวกันนะคะอาจจะเป็นสกอตไบรท์บางๆแล้วก็มีเอ่อฟองน้ำติดอยู่กับสกอตไบรท์ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะมาดูค่ะมันก็จะมีผ้า ผ้านะคะเป็นผ้าสะอาดหรือจะเป็นผ้าขาวบางก็ได้ หรือ เอ่อบางบางบางบ้านนะคะใช้ผ้าเอ่อ ผ้าอ้อมผ้าอ้อมน้องตอนเล็กๆประมาณเดือนสองเดือนนะคะก็ พอไม่ได้ใช้ก็เอามาซักซักให้สะอาดเลยนะลูกแล้วก็เอามาเช็ดจานชามก็ได้เหมือนกันนะคะต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำยาล้างจานนะคะ น้ำยาล้างจานนี่เป็นตัวที่ทำความสะอาดของจานหรืออุปกรณ์ในการรับประทานอาหารทั้งหมดนะคะ ถ้วยถ้วยใส่น้ำยาล้างจานบางบ้านอาจจะเป็น อาจจะเป็นเป็นขวดนะคะเล็กๆเอาไว้ผสมกับน้ำยาล้างจานนะคะ กะละมังใบใหญ่นะคะกะละมังใบใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นบางบ้านอาจจะเป็นเดี๋ยวนี้อาจจะมีซิงค์มีอ่างล้างจานนะคะก็ก็สะดวกนะแต่ถ้าไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะละมังแบบนี้ได้นะคะต่อไปเนี่ย เรามาดูซิว่าทำไมเราเอ่อพอเราใช้ของพวกนี้แล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการทำความสะอาดยังไงหรือวิธีการจัดเก็บยังไงนะคะหลังการใช้งานควรปิดฝาน้ำยาล้างจานให้สนิทนะคะเพื่อป้องกันการหกเลอะเทอะ จากนั้นจึงล้างทำความสะอาดแผ่นขัดฟองน้ำถ้วยใส่น้ำยาล้างจานนะคะและกระมังแล้วคว่ำให้แห้งนะคะไอ้ส่วนผ้าผ้าสำหรับเช็ดจานเนี่ย นะคะก็ต้องนำไปซักนะคะทุกครั้งนะคะแล้วก็ผึ่งให้แห้งจึงจะนำมาใช้ในครั้งต่อไปได้ถามว่าทำไมเราต้องปิดฝาน้ำยาล้างจานให้ให้ให้สนิท เพื่ออะไรก็เพื่อป้องกันหกเลอะเทอะถูกต้องค่ะแต่ว่า มันเกิดถ้าสมมตินักเรียนเอาน้ำยาล้างจานหกทำหกบนพื้นใช่ไหมคะแล้วน้ำเนี่ยมันเกิดเปียกขึ้นมาเราจะทำยังไงนะคะ มันอาจจะเกิดอันตรายก็ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจึงให้ปิดให้เรียบร้อยโดยที่ไม่ ไม่ไม่ให้มันหกเลอะเทอะนะคะส่วนฟองน้ำเนี่ยก็ต้องซักนะต้องล้างทำความสะอาดนะคะอย่างของครูฟุกเนี่ยฟองน้ำล้างจานเนี่ย เอ่อ ครูฟุกก็พอหลังจากนั้นก็จะต้มน้ำร้อนนะคะแล้วก็ลวกเพื่อที่จะให้มันเป็นการฆ่าเชื้อหรือถ้าไม่ลวกน้ำร้อนก็ล้างเอาฟองออกให้หมดนะคะแล้วก็ผึ่งให้แห้งก็ได้เหมือนกันนะคะส่วนผ้าเนี่ยเช็ดเนี่ยก็ ถ้ามีแดดนะคะนักเรียนก็ตากแดดได้แต่ถ้าไม่มีแดดนักเรียนก็ต้องใช้ผ้าใช่ไหมคะเช็ดเช็ดจานเช็ดแก้วเช็ดช้อนให้สะอาด แล้วก็ไปผึ่งนะคะแล้วพอใช้ผ้าเสร็จแล้วก็ต้องทำไมต้องซักให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนในการดูแลความสะอาดของอุปกรณ์อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ในการล้างจานนะคะต่อไปเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่ามีมีอุปกรณ์อะไรบ้างต่อไปมาดูค่ะขั้นตอนการล้างนะคะการล้างจานล้างชามถ้วยและช้อนส้อมนะคะวิธีและขั้นตอนก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดขั้นตอนด้วยกันถามว่าโอ๊ยครูหนูก็ล้างเป็นนะคะ บางบ้านอาจจะนักเรียนอาจจะล้างไม่ถูกต้องก็ได้นะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยบ้านไหนที่มีซิงค์นะคะซิงค์ล้างจานเนี่ยบางทีถ้านักเรียนไม่ อ่ะอันที่หนึ่งเขาบอกว่าใช้ช้อนกวาดเศษอาหารออกจากจานชามถ้วยลงในถังขยะก่อนใช่ไหมคะถ้าอันเนี้ยนักเรียนไม่ไม่เทเศษอาหารทิ้งลงในถังขยะก่อนนักเรียนล้างไปเลยมันอาจจะไปอุดตันตามท่อก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเทอาหารเศษอาหารออกให้หมดก่อนนะคะต่อไปล้างจานชามถ้วยและช้อนส้อมในน้ำสะอาดหนึ่งครั้งนะคะเราต้องล้างเอาคราบออกให้หมดก่อนนะคะสามผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วยนะคะ นะคะในกรณีที่มีถ้วยชามมากๆเนี่ยก็ให้ผสมน้ำยาล้างจานลงในอ่างล้างได้เลยหรือในกระมังแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็ล้างมันก็ มันก็จะสะดวกนะต่อไปนะคะฟองน้ำหรือแผ่นขัดชุบน้ำยาล้างจานแล้ว ขัดถูจานชามถ้วยช้อนส้อมทั้งภายในและภายนอกด้านหน้าและด้านหลังนะคะเวลานักเรียนล้างจานเนี่ย นะคะนักเรียนก็ต้องล้างทั้งข้างในข้างนอกนะคะไม่ใช่นักเรียนล้างแต่จานที่นักเรียนกินไอ้ตูดมันอาจจะมีความมันก็ได้ถูกไหมคะมันเพราะมันวางทับๆกันไว้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องล้างทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะ อ่าอันนี้เมื่อล้างทั้งนี้แล้วเสร็จแล้วนะคะก็จะต้องล้างน้ำเปล่านะคะ สองถึงสาม ครั้งจนฟองไม่มีนะคะไม่ลื่น ถ้านักเรียนเปิดเทอมนะนักเรียนล้างถาดนะคะครูฟุกจะมีการทดสอบในการถาดเนี่ยว่ามือเนี่ยแตะถาดเนี่ยมันมีความมันไหมมันดังปื๊ดปื๊ดไหมถ้ามันดังปื๊ดปื๊ดแสดงว่าโอเคแต่ถ้ามันมีมันยังมันอยู่แสดงว่าเราล้างไม่สะอาดนะคะ อันนี้ก็ต้องล้างน้ำเปล่าให้สะอาดด้วย เมื่อล้างเสร็จแล้วก็ผึ่งนะคะ ผึ่งเช็ดจานชามช้อนส้อมให้แห้งนะคะ แล้วก็คว่ำแบบนี้นะ เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ล้างนะคะ ล้างเก็บ เอ่อ ล้างเสร็จแล้วผึ่งให้แห้งเสร็จแล้วเก็บจานชามเข้าตู้นะคะ หรือวางไว้ในตะกร้าโปร่งนะคะ ช้อนส้อมก็เก็บในที่เก็บช้อนเก็บส้อมนะคะ เป็นการหยิบใช้งานได้สะดวกนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ ปลอดภัยนะ สำหรับวันนี้ครูฟุกก็จะฝากใบความรู้ไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู คลิปแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ